สวัสดีครับผมช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์คนโคราชนะครับพบกันยามเย็นนะครับผมเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ นะครับผมอ่าพิกัดร้านบ้านวังโรงน้อยอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับ ตอนนี้เราจะมานำเสนอสินค้าที่เข้าใหม่มีอยู่สองคันนะครับแต่เราจะทำรถ คลิปเก่าที่เหลืออยู่ในร้านไปด้วยนะครับเผื่อมีลูกค้าท่านใดสนใจหรือสงสัยว่ารถเรายังอยู่ไหม หรือว่าขายไปแล้วอ่าครับผม ของเรามีทั้งหลังคาผ้าใบนะครับผม พร้อมติดตั้งให้ สองพันห้าร้อย บาทหรือซื้อแยกก็ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมใส่ได้ทุกรุ่นนะครับ สำหรับยี่สิบแรงสามสิบแรงลงมานะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูสินค้าตัวที่เข้าใหม่มานะครับตัวนี้จะเป็นมิซูนะครับ ก็ยางมีแตกลายงาตามสภาพนะครับยี่สิบสี่แรงพวงมาลัย power มีหลังคานะครับมีโรตารี่ด้วยนะครับ ยังไม่ได้ประกอบ อ่าตัวนี้เป็นมิซูมิชิยี่สิบสี่แรง power นะครับ เครื่องยนต์ Direct Injection นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับยี่สิบสี่แรงครับผมยางหน้าก็ หกขอบสิบสี่นะครับยางหลังขอบ เป็นยาง เก้าจุดห้า ขอบยี่สิบสองนะครับอ่าตัวนี้สำหรับทำรุ่นกระโพดนะครับเป็นพวงมาลัย power มาพร้อมโครงหลังคาครับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้ครับมีโรตารี่ด้วยครับแขนหลังยังไม่ได้ประกอบนะครับ ก็ซีลล้อมีรั่วเดี๋ยวเก็บงานให้นะครับ ตัวนี้เครื่องจะมีไอน้อยหนึ่งด้วยครับ คันนี้แต่ไม่มีปัญหาอะไรครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรถที่อยู่ร้าน ข้างร้านด้วยครับตัวนี้สิบแปดแรงมากเครื่องยนต์สามสูบเครื่องยนต์ Direct Injection มาพร้อมโรตารี่นะครับ คือรถผมก็คือเช็คเบื้องต้นให้ไปใช้งานจริงได้เลยนะครับอ่าแต่สีสภาพภายนอกตามนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เอาไป เก้าหมื่นห้าพัน บาทแล้วกันนะครับ นี่ครับ อ่าตัวนี้มีแขนแล้วเรียบร้อย นี่ครับ มีโรตารี่อ่าเดี๋ยวเรามาดูอีกคันก่อนครับสินค้ารถที่เข้าใหม่นะครับ อย่าลืมนะครับเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ เจ็ด สอง ห้า เอ ห้า ศูนย์ ช่างรวงสีคิ้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูคันนี้ก่อนครับ เอ็กซ์ บี วัน นะครับผม อ่าตัวนี้มาพร้อมโรตารี่ถางหญ้าครับ อาจจะถางหญ้าตัดหญ้าตัวนี้ดินแข็งๆเราสามารถวางแล้วปั่นไปได้นะครับตัวนี้ มันจะตัดแค่ รากหญ้าโคนหญ้าไปเลยนะครับตัวนี้ อ่าสเปคคันนี้สวยๆนะครับ ตัวนี้สามารถปรับยกสูงได้ครับตัวนั้นเป็นรถเตี้ย ลูกค้ามาก็ว่ารถมันต่ำเกินอันนี้ผมยกให้แล้วนะครับ ยกสูงก็ขึ้นมาประมาณ อ่าเคียงหัวเข่าเราแล้วครับสำหรับทำรุ่นกระโพดได้สบายเลยครับ จากพื้นขึ้นมาก็สูงอยู่ประมาณหกสิบเซนนะครับหกสิบห้าสิบเซนนะครับตัวนี้ อ่าตัวนี้ก็ราคาที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ครับ เอ็กซ์ บี วัน เครื่องยนต์สามสูบขับเคลื่อนสี่ล้อครับ อ่าก็จะมีสินค้าเข้าใหม่นี่ครับตัวนี้เลยครับจะเป็น เอฟ เอ็กซ์ เป็นยันม่านะครับผม ยี่สิบสอง ดี ครับผมตัวนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ตัวนี้ยางหน้ามีแตกลายงาครับอ่ายางหลังใหม่ครับทั้งคู่ มาพร้อมโรตารี่ครับ ยี่สิบสองแรงม้าเครื่องยนต์สามสูบครับ สภาพก็บางคนทั้งหลังทั้งท้ายก็ อาจจะมี ก็สภาพตามนี้เลยนะครับ มีสีร่อนมี สนิมกินนิดหน่อยครับ นี่ครับ สภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้ครับ ตัวนี้จะกว้างอยู่เมตรยี่สิบนะครับ อ่าตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทนะครับ ยี่สิบสองแรงครับสามสูบเครื่องยนต์ Direct Injection ครับผม อ่าตัวนี้สามารถเดิน หน้าถอยหลังแบบเราไม่ต้องหยุดยศเลยหยุดรถครับ ตัวนี้ครับเราจะเหยียบคลัตช์ออกตัวหรือไม่เหยียบก็ได้ครับตัวนี้สามารถเดินหน้าถอยหลังได้เลย อ่าตัวนี้เครื่องเกียร์ดีครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็น แลนโฮปนะครับตัวนี้อีสกิ สิบแปดแรงนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ แปดหมื่น ห้าพัน บาทนะครับตัวนี้ เครื่องยนต์ Direct Injection กว้างหนึ่งเมตรนะครับตัวนี้ ยางสวยครับสี่เส้น อ่า แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวนี้ โอเคนะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นยังอยู่นะครับ นี่ครับตัวนี้จะเป็นแลนโฮปหรือ ยู ดี เอ็กซ์ นะครับเป็นเกียร์ torque นะครับตัวนี้คือ ความหมายของเกียร์ torque ก็คือเดินหน้าสี่เกียร์ครับเราเข้าเกียร์เข้าเกียร์ลักไว้ วิ่งเกียร์สี่เนาะอ่ามันสามารถถอยหลังได้สี่เกียร์เดินหน้าได้สี่เกียร์นะครับตัวนี้ตัวนี้ตัวเปล่านะครับหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับ ตัวนี้ครับ อ้าวอ้าวอ้าว อ่าตัวนี้ก็จะเป็น อีสกิมันคันครับยี่สิบสี่แรงพวงมาลัย power อ่าลืมแจ้งครับตัวนู้นก็เป็นพวงมาลัย power ด้วยครับ ตัวนี้ก็อีสกิแลนโฮปเครื่องยนต์สามสูบเครื่องสี่ล้อครับยางหน้าใหม่ครับตัวนี้ ยางหน้าสวยครับ อ่ายางหลังก็มีแตกลายงาครับตัวนี้ราคาอยู่ที่พวงมาลัย power ด้วยครับยี่สิบสี่แรง อ่า คือรถผมจะเก็บสีภายนอกครับ เก็บพอดูคือๆนะครับอ่าแล้วก็สีล้อสีกระทะ ตัวนี้ราคาอยู่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่งฟรีสามร้อยโลครับราคานี้ครับ ตัวนี้ครับ ยางก็จะมี ตำหนินะครับ มีแตกลายงาแล้วก็มีแยะด้านข้างนิดหน่อยแต่ภายนอกดีครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็แยะครับแต่เขาอุดมาแล้วนะครับมีพร้อมโรตารี่มีแขนเรียบร้อยแล้วครับพวงมาลัย power นะครับยี่สิบสี่แรงยางหลังขอบยี่สิบสี่ยางหน้าขอบสิบหกนะครับตัวนี้ เก็บสีให้ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับ ตัวนี้นะครับส่งฟรีสามร้อยโล มาเบิ้งกันครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นมิซูสิบหกแรงเพลาเดี่ยวด้วยครับ ตัวนี้ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้ตัวเปล่านะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมทำอุปกรณ์ที่ตั้งแขนลากให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทอ่าชุด ชุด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  ใส่วะ อ่าผมมีชุดต่อ พี โอ ให้แล้วกันครับผมเป็นหกเฟืองใหญ่ นี่พอต่อออกมาแล้วเราสามารถใส่อุปกรณ์บ้านเราได้หมดเลยครับ แถมไปนะครับ ครับอ่าทีนี้เรามาดูตัวต่อไป ตัวนี้ก็จะเป็น เอ็กซ์ ยี่สิบ นะครับ รถก็มาจากญี่ปุ่นสภาพนี้เลยอาจจะโดนเก็บสีมาจากญี่ปุ่นหรือไงไม่รู้นะครับเพราะว่า เอ็กซ์ ยี่สิบ มันจะหายไปตัวนี้เครื่องยนต์สี่สูบ กับเครื่องสี่ล้อกว้างอยู่เมตรสิบห้านะครับไอเมตรสิบแปดเซนนะครับ เอ้ย อ่าใช่เมตรสิบห้าครับ อ่าตัวนี้ราคาก็อยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทนะครับ ตัวนี้ครับ สนใจโทรมาคุยกันได้นะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็น แอล สองพัน ครับ อาจจะเป็นรุ่นเก่าหน่อย เผาอยู่ด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็เจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับเอ้ยเจ็ดหมื่น เก้าพันบาทนะครับตัวนี้เป็น แอล สองพัน นะครับ คันนี้ไม่ส่งฟรีนะครับอ่าส่งฟรีคันไหนเราก็จะทำคลิปไปเป็นบางคันนะครับเราไม่ได้รวมกันหมดนะครับ เดี๋ยวลูกค้าบางท่านอาจจะหาว่าเราส่งฟรีทุกคันนะครับไม่ใช่นะครับ อ่าครับผม อ่าเดี๋ยวมาดูตัวต่อไปตัวนี้ก็จะเป็นฮิโนนะครับยี่สิบสามนะครับ ตัวนี้มันมาแบบนี้เราก็ไม่รู้จะว่ายังไงดีครับตัวนี้ เราจะโดนญี่ปุ่นต้มหรือคนไทยต้มกันก็ไม่รู้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีส้มแล้วนะครับแต่ยังเป็นเครื่องยนต์สองสูบอยู่ เป็นคานเหลี่ยมหัวฉีด เฉียงครับตัวนี้ อ่าจะเป็น อี ยี่สิบสาม เหมือนกับไอตัวสีฟ้านะครับบล็อกเดียวกันตัวเดียวกันแต่ไอตัวนี้ดัน มาเป็นสีส้มนะครับเครื่องยนต์สองสูบนะครับก็ขาย เท่าทุนกันไปนะครับ เจ็ดหมื่น แปดพัน บาทนะครับตัวนี้ ไม่ต่อไม่รวมแบตนะครับ อ่ามาพร้อมโรตารี่ก็มีโรตารี่ด้วยนะครับ ครับผม อ่าตัวอันนี้ก็จะเป็นยันม่านะครับสิบสี่แรงเครื่องยนต์ไดเรกสภาพสวยๆครับ อ่าตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับเดี๋ยว ผมติดตั้งแขนลากให้ไปเลยครับหนึ่งชุด อ่าตัวนี้ด้วยครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทมีแขนตักเรียบร้อยแล้วครับสิบห้าแรง ตัวนี้นะครับ ก็ตามนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูอีกครับ อันนี้ก็จะเป็น บี หนึ่งสี่ นะครับเครื่องเกียร์ดีมากยางสวยเลยครับ ตัวนี้ครับโครงตัวเนื้อตัวสวยๆตามนี้เลยมาพร้อมโรตารี่โรตารี่ตัวนี้เราสามารถย่นเข้าร่องอ้อยได้ครับ ตัวนี้ก็ฐานล้อกว้างอยู่เก้าสิบ เซนติเมตรนะครับตัวนี้ อ่าตัวนี้เก้าสิบหรือเก้าสิบแปดตรงนี้แหละครับ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ หกหมื่นสามพัน บาทนะครับ เอ้ยไม่ใช่ครับโทษทีครับทีนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพัน บาทนะครับผมอ่าถ้า เจ็ดหมื่นห้าพัน แถมแขนลากหนึ่งชุดเลยนะครับ ตัวนี้ครับ ก็ราคา หกหมื่นสามพัน บาท ไอ้หกไอ้เจ็ดหมื่นสามพัน บาทก็ไปทำแขนลากเอาเองนะครับผม อ่าถ้า เจ็ดหมื่นห้าพัน เราติดตั้งแขนลากให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็น บี หนึ่งสี่ เหมือนกันครับอ่าตัวนี้จะเป็น เอ สิบห้า มีแขนลากเรียบร้อยแล้วตัวนี้เด้อครับยางหน้า มีแตกลายงา ยางหลังก็มีแตกลายงาตรงกลางด้านข้างดีนะครับตัวนี้ เอ สิบห้า จะมีแขนลากแล้วครับพร้อมโรตารี่สวยๆนะครับ ตัวนี้ครับ ก็ มันก็ตามสภาพภายนอกไม่สวยครับแต่เครื่องเกียร์ดีคันนี้ครับ มีไฟแตกก็ราคาอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ งดต่อได้ครับ คลิปนี้ ครับผมอ่าตัวนี้ก็จะเป็น เอส เอ เอ สิบสาม มาพร้อมโครงหลังคานะครับมีโครงหลังคาให้ด้วย แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ครับมีโครงหลังคามีโรตารี่เครื่องเกียร์ดีครับ ตัวนี้ครับ ท่านใดสนใจก็ลองมาชมมาลองรถที่ร้านได้นะครับ ครับผม สำหรับคลิปรถเข้าใหม่มีสองคันแต่ทำคลิปรถเก่าไปด้วยผมช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์คนโคราชอำเภอสีคิ้ว บ้านวังลงน้อยนะครับ พบกันแค่นี้นะครับสวัสดีครับ